สามคนนั้นน่ะอยุดก่อนเมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครูก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอดมองก็มองไม่เห็นจะมาสอนพวกหนูได้ยังไงคุณคิดยังไงถ้าวันหนึ่งคนตาบอดจะเป็นครูสอนคนตาดี วันนี้เราเจอกันชาติแรกนะเดี๋ยววันนี้เราเช็คชื่อกันก่อนดีกว่าว่าเรามาครบกันหรือเปล่านาลิตสลาไม่มาอ้าวนาลิตสลาไม่มาอ่ะนิชาน,านันไม่มาไม่มาเอานักธิกาไม่มาค่ะทางเรียน่ะมีคำสั่งให้พี่มาสอนแทนครูไอซ์ก่อน ครูไอจบคณิตศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในขณะที่ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะเรียนได้ Secure desktop bulletins C b u l l e t i Where do you live สวัสดีครับท่านผู้บังคับการเรียนนี่คนนั้นน่ะคนสุดท้ายอ่ะเฮ้ยใช่ครูตาบอดจริงด้วยอ่ะลูกเราจะเรียนรู้เรื่องเหรอตาบอดจริงด้วย บอุปสรรคที่ก้าวข้ามได้ยากที่สุดไม่ใช่ความพิการแต่เป็นทัศนคติของคนในสังคมทางคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้วอยากให้ครูไอซ์ไปช่วยงานที่ห้องทะเบียนค่ะ ขอโทษนะครับผมขอพูดอะไรหน่อยครับเชิญครับครูไอ้ถ้าจุดมุ่งหมายของโรงเรียนคือการพัฒนาเด็กถึงผมจะมองไม่เห็นแต่ขอให้ผมได้สอนได้เห็นอนาคตที่ดีของเด็กๆด,ด้วยนะครับ สิ่งที่ทำให้ครูไอไม่เคยยอมแพ้คืออุดมการณ์ของความเป็นครูสอนห้องธรรมดายังยากเลยนี่ต้องมาสอนห้องท้ายๆน่าหนักใจแทนเขานะครับ สามคนนั้นนะ่ะอยู่ก่อนเมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครูก็พวกหนูไม่อยากเรียนแับครูตาบอดมองก็มองไม่เห็นจะมาสอนพวกหนูได้ยังไงแล้วครูต้องทำยังไงเราถึงจะเข้าเรียนงั้นครูก็ลองเดินมาหาพวกหนูโดยไม่ต้องใช้ไมเท้าดิใช่ครูทำได้ สิ่งที่เราทำบางทีเราอาจจะด,ดื้อบ้างครูไม่เคยโกรธเราเลยครูอาจจะดุไปบ้างแต่สิ่งที่ครูทำเนี่ยก็เพื่อครูอยากเห็นครูอยากให้เราเป็นนักเรียนที่ดีอยากให้เรามีอนาคตที่ดีเราทำเพื่อตัวเองบ้างนะ นี้เรามีเทคนิคเวลาเราจําไม่ได้ให้เราลองหลับตาครับอ่าหลับตาเวลาหลับตาเราจะมีสมาธิมากขึ้นไหนลองสะกดให้ครูฟังอีกรอบสิ P A J A M A S อ่าพัจรมาสถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาเราจําคําไหนไม่ได้ให้เราทําไงตกตกไม่ใช่เราต้องทําไงอีกทีหลับตาเนาะ พี่ครับถ้าผลสอบกลางภาคของมอสองทำ้าออกมาไม่ดีนะครูไอซ์จะไม่ได้บรรจุใช่ไหมครับ ครูไอค่ะครั้นี้พวกหนูวางไปติวให้หน่อยได้สิ เชื่อว่ามีคุณครูอีกหลายท่านมากๆที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆกก็อยากจะฝากว่าให้ทำต่อไปครับแล้วความดีสิ่งที่ท่านทำจะทำให้ท่านมีความสุขเองครับเรื่องของครูไออาจเป็นแสงสว่างเล็กๆจุดหนึ่งที่จะช่วยให้ระบบการศึกษาไทย มองเห็นคุณค่าของอาชีพครู